ประเทศของเราเนี่ยมีคนที่มีตาแห้งรุนแรงจนมีความจำเป็นต้องเจาะเลือดเพื่อปั่นเป็นซีรั่มสำหรับการหยอดตารักษาภาวะตาแห้งค่ะ ก็จะมีความลำบากในด้านการดำเนินชีวิต ในตลาดมีน้ำตาเทียมหลากหลายยี่ห้อ แต่ส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศ มีราคาสูง จะมีตัวช่วยอะไรไหมที่จะสามารถตอบโจทย์ให้เขาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จึงเป็นที่มาของ Vismax ค่ะ เราต้องการให้ Vismax เนี่ยเป็นน้ำตาเทียมที่สามารถดูแลคนไทยได้ทุกระดับความรุนแรงของโรคตาแห้งเลยค่ะ สาเหตุของภาวะตาแห้งเนี่ยกว้างๆจะมี 2 กลุ่ม กลุ่มแรกจะเป็นจากโรคประจำตัว ในกลุ่มที่ 2 นั้นคือตาแห้งจากพฤติกรรมการใช้งานดวงตาหรือสิ่งแวดล้อม หรือแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องปัญหาฝุ่น PM 2.5 ด้วย ซึ่งน้ำตาเทียมที่มีอยู่ในท้องตลาดเป็นน้ำตาเทียมที่มาจากต่างประเทศ อาจจะมีราคาค่อนข้างสูง การที่เราสามารถผลิตและใช้ได้ในประเทศของเราเองในคุณภาพที่สูง และมีราคาที่เข้าถึงได้ ก็จะช่วยให้ตอบโจทย์คนไทยได้อย่างตรงประเด็นค่ะ หลังจากได้แนวคิดก็นำไปสู่การเริ่มต้นของงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ เริ่มพัฒนาการวิจัยมาตั้งแต่ปี 62 เรามีการพัฒนาทั้งหมดไปถึง 31 สูตร เราได้ปรับให้น้ำตาเทียมมีความเหมาะสมกับสภาวะอากาศของประเทศไทยด้วยค่ะ สามารถยึดเกาะได้ยาวนานกว่าน้ำตาเทียมที่มีอยู่ในท้องตลาดอย่างน้อย 2 เท่า พัฒนาให้เกิดความสบายตาให้มากที่สุดค่ะ วิธีการที่เขาจะหยอดน้ำตาเทียมจะต้องถูกต้องด้วย การหยอดอย่างถูกวิธีจะหยอดเพียง 1 หยดและหลับตาเอาไว้อย่างน้อย 3 นาที จะทำให้เคลือบอยู่ได้นานที่สุด ความรู้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยทางทีม Vismax ได้บรรจุอยู่ใน QR Code ข้างกล่อง สามารถสแกนเข้าไปแล้วทำได้เลยค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะมีน้ำตาเทียมบางส่วนที่กลุ่มตาแห้งรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นสิทธิบัตรทอง หรือว่าสิทธิประกันสังคมยังไม่มีโอกาสใช้ เป้าหมายถัดไปอยากจะให้ Vismax ได้เข้าสู่บัญชียาหลักแห่งชาติ กระจายไปสู่ทุกๆกองทุน เมื่อถึงจุดนั้นคนไทยก็จะมีน้ำตาเทียมที่มีคุณภาพได้ใช้กันอย่างเข้าถึงได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขณะเดียวกันภาครัฐก็จะสามารถลดค่าใช้จ่ายในการนำเข้ายาจากต่างประเทศลงไปได้อย่างน้อยครึ่งหนึ่งเลยค่ะ